วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Bladers Rebirth เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะต้องเคยเล่นเบเบดกันมา ไม่มากก็น้อย เป็น map ที่เราจะต้องยิงเบเบดแข่งกับเพื่อนนะ ก็จะมีเลเวลให้เราเก็บด้วย ก่อนอื่นเลย เราต้องทำอะไรก่อนล่ะ ก้อนหินนี้มีไว้ทำอะไร นี่เราสามารถกดโชว์เบเบดได้ด้วย นี่เบเบดเป็นไง เดิมๆ ขาวจั๊วมือใหม่สุดๆโอ้ตรงนี้คือสปิริตมันมีสปิริตด้วยนะ แล้วก็มีระบบปรับแต่ง สามารถใส่พวก Attack Defense Stamina เราสามารถเลือกสายได้ด้วยนะว่าเราอยากแต่งไปเป็นสายไหนนะ เราก็สามารถแต่งได้ทุกส่วนจริงๆไอ้เบเบดของเราต้องมีชื่อสิทำไมเบเบดของเราไม่มีชื่อ ต้องชื่อว่ามังกรฟ้าใช่ไหม ถ้าใครเคยดูการ์ตูนน่าจะรู้จักนะมังกรฟ้า <laughs> เบเบดของเราชื่อมังกรฟ้า โอ้มาถึงเราสู้ได้เลยเหรอเขาเลเวล20นะ เราจะสู้ไหวหรือเปล่า 3 2 1 go shoot ไป ไหนไหน เอาแพ้เลย โอ้มาถึงแพ้เลย เราน่าจะต้องไปหาคนที่เลเวลอ่อนกว่านี้ก่อนนะ อ๋อ เราสามารถยิงเบเบดเก็บเวลเหรออย่างนี้คือเก็บเวล โอ้ค่าความทนทานของเราก็จะลดลงไปด้วย ประมาณนี้ประมาณนี้ งั้นเราน่าจะต้องมาเก็บแถวนี้ก่อนปะนี่หินเลเวล1มา นี่ไป นี่อ่ะตีหินอย่างนี้เหรอแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว อ๋อ แล้วเราก็จะได้ stat point ตรงนี้มานี่ไง โอเค แล้วเลเวลเราดูตรงไหน อันนี้คือ อ๋อ นี่ไงเลเวล1มังกรฟ้าเลเวล1มี hoverboard ให้ขี่ แล้วก็มีระบบ trade ด้วยนะ อ๋อ หลอดสีม่วงๆตรงนี้คือเกรด XP นะ ไปไปไป เก็บเลเวลก่อนทำอะไรไม่ได้ ได้10 XP เก็บไปเรื่อยใกล้ up แล้วใกล้ up แล้ว ไอ้เป็นไงเลเวล2แล้วเลเวล2แล้ว แล้วทำไมเราต้องมาเก็บเลเวลกับหินทำไมเราไม่ได้ไปเก็บเลเวลกับคนน่ะ วิ่งโค้งวิ่งโค้งทำ damage หน่อยเปี้ยง ไม่มีนะ damage เท่าเดิมเป๊ะ ถ้าเราจะเล่นมังกรฟ้านี่มันจะต้องเป็นสายที่ใช้ Attack ใช่ไหม เราเอา Attack ไปก่อนเลย4แรงขึ้นไหมโอ้ยแรงขึ้นแรงขึ้น เฮ้ยแรงขึ้นจมเลย อ๋อตรงนี้นี่ไงมีเทรนเนอร์เลเวล10ด้วยไอ้พวกเลเวล10เราน่าจะพอสู้ได้ นี่เลเวล5ก็มี เราน่าจะต้องเก็บเลเวลก่อน ตรงนี้เป็นสนามใช่ไหมเราสามารถยิงลงไปในสนามได้ไหมเฮ้ยยิงได้เท่เลย โอ้เราสามารถควบคุมเบเบดได้ด้วยนะโอ้มี boost ด้วยโอ้ยอย่างเท่อย่างเท่เอามารีบเก็บเลเวลก่อนเดี๋ยว5แล้วเดี๋ยวเราไปลุย นี่ โอ้ไปเปี้ยง damage มันน้อยจังเลยฮะโอ้ตรงนี้มีตู้สุ่มด้วยเหรอรู้สึกว่าต้องใช้ตังค์นะเรายังไม่มีแน่นอนตังค์ มังกรฟ้าของเราเลเวล3แล้วเอ้ยเร็วๆเมื่อไหร่จะเลเวล5เนี่ยฮะ อยากไปสู้เต็มที่แล้ว4แล้ว4แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหินสีทองเหรอหินสีทองคืออะไร เฮ้ยน่าจะคูณ XP น่าจะคูณเดี๋ยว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 ปึ๊บปึ๊บ นี่แตกสิเรียบร้อยคูณไอ้ก้อนใหญ่นี่เลเวล15เลยเหรอถ้าเราตีก้อนใหญ่แตกนี่เราจะได้ XP เยอะใช่ไหม แต่น่าจะยังตีไม่ไหวนะเข้านิดเดียวเอง เราน่าจะต้องเก็บเลเวล1มาก่อนนี่ กว่าจะเข้า ได้อยู่นะก็ครึ่งหลอดละ เร่งไป เร่งไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว จะแตกแล้วอย่าเพิ่งมีใครมาแย่งนะโอเคแตกแล้ว5แล้วนะตอนนี้5แล้ว มาขอเอาก้อนนี้แตกก่อน มาคนนี้เลเวล5ใช่ไหมเดี๋ยว เราอัพเป็น attack ให้เต็ม10ไปก่อน อันนี้สามารถ reroll ได้ด้วยเหรออ๋อ ของเราเป็นสายผสมนะตอนแรกมันเป็นตัวพื้นฐาน มาไหนขอลองหน่อย มาเลยเพื่อน three two one มา go shoot ไปแล้ว อยู่ไหนโอ้ยโอ้ยทำไมนายแรงจังเลยเพื่อนโอ้โห เขาแรงจริง แล้วตังเราลดด้วย oh my god เราน่าจะต้องเก็บเลเวลอีกก่อน เลเวลเท่ากันสู้ไม่ได้นะ status เขามากกว่า ตอนนี้เลเวล6แล้วผมว่าเราต้องอัพ speed ไปบ้าง นะน่าจะช่วยเรื่อง damage ที่รุนแรงมากขึ้นปั๊บรู้สึกดีขึ้นอยู่นะ นี่21อัตรามีคีมีติคีด้วย โอ้หินสีทองหินสีทองเก็บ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 เร็ว เย้ โอ้ปลดล็อก Awakening ก็คือน่าจะเป็นท่าไม้ตายนะ ตอนเลเวล25ใช่ไหมอีกนานเลย เราอัพ attack เป็น12 speed ติดไว้2น่าจะได้นะ ลองใหม่นะลองใหม่ โอ้เราต้องรอ delay นี่ไงมี delay อยู่บนหัวเขาด้วยอีก30วิโอ้อีกนานอีกนาน ตอนนี้เราเลเวล9แล้วเราอัพ speed ให้มันเป็นสัก5แล้วกันอ่ะเอา attack ไป13ก่อน ลองใหม่ลองใหม่ มาเลยเพื่อน 3 2 1 go shoot ไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้โหมันได้ก่อนอีกแล้วเว้ย เฮ้ย ทำไม damage เขาดีจัง นี่เลเวล5จริงหรือเปล่าเนี่ยนาย ทำไมเขาเลเวล5แต่เขาชนะเรารัวๆเลยเนี่ย ไม่ได้เราจะต้องชนะเขาสักตาหนึ่งก่อน ก็มันคาใจอะนะ นี่เลยเก็บกับหินก้อนใหญ่เลย นี่ชิ่งมันไป2ก้อนอยู่นี่แหละ นี่เราเลเวล10จริงป่ะเนี่ย เลเวล10ปลอม หรือว่ามาถึงปุ๊บเราจะต้องกดโจมตีอย่างนี้ไปก่อนมันจะได้แบบชาร์จปะจังหวะที่ปล่อยตัวจังหวะแรก ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปลองใหม่ มันก็จะโหดเกินไปนะถ้าเลเวล5จะชนะเลเวล9อย่างนี้เนี่ยฮะ เราอัพ attack ให้เต็ม15ก่อน น่าจะได้แล้วนะแต่พวกของเสริมเรายังไม่มีเลยฮะ15ไม่พอหรือเราต้องลง div ไม่น่านะลงความอึดไหมเออใช่ความอึดเราไม่มีเลย รอบนี้ต้องได้แล้วนะเพื่อน three two one go shoot ไปมานี่ อ๋อรู้แล้ว มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้กด shoot ตรงเวลาโอ้โหทำให้อัตรา shoot ของเรามันต่ำเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอลองเลเวล10เลย three two one go shoot ไปนี่ กดไม่ได้ หรือว่าเราควรเอาตังค์ที่เรามีนี่มาอัปเกรดเบเบดของเราก่อนดี ไหนมีตู้อะไรให้ซื้อได้บ้างโอ้โหนี่ 15,000อันนี้ 10,000เราน่าจะต้องหาถูกๆก่อนอันนี้ 3,000เราพอมีอยู่ 20,000นะ ผมว่าเราเอา 15,000ไปเลยไหม ตู้ 15,000นี่ก็จะมีโอ้หงแดง โอ้ไปใส่ attack ตัว top เลยแต่ว่าเราจะได้หรือเปล่า ไปลุ้นกัน เฮ้ยอีกนิดนึงโอ้โหได้ของธรรมดา 15,000ได้ของอย่างเกลือพิกิตดวงกุดของแท้เอาแล้วเหลือ 7,000 เราเอาสักตู้ละ 7,500ไม่พอตู้ละ 5,000 ก่อน 5,000 ก็ยังดี ขอดูหน่อยได้ไร พี่กิตได้เป็นตัว common นะ ทีนี้เราก็จะสามารถปรับแต่งพวกนี้ได้ใช่ไหม นี่ เราสามารถใส่นี้ นี่ก่อนใส่ตรง อันนี้มันเป็นเสริมใส่เป็น def นี่หว่าอ๋อแต่ว่ามันก็ดีขึ้นนะมี stamina ขึ้นมาจะน่าจะอึดขึ้น แต่ทีนี้อันบนนี้ใส่ไม่ได้อะเขาบอกว่าเลเวล150นะที่ต้องการ เลยไม่สามารถใส่ได้ที่เราทำได้ก็คือสี top ด้านบนเราอยากสีน้ำเงินแล้วกัน โอเค เอาเท่านี้ก่อนทำงานหาตังค์ แล้วก็เราสามารถอัปเกรด part ได้ด้วยโอ้แต่ว่า โอ้โหใช้ตังค์60,000อีกนาน ไหนลองหน่อยเฮ้ยเหมือนจะมี skill ด้วยนะนี่ เฮ้ยมี skill ด้วย โอ้โหตึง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  ไหนเอาใหม่สิ ทำไมยังไงไหนไปสิปั๊มนี่ skill ก่อนเลย โอ้โหแล้วทำไมเลือดเรามันลงมาแล้วเลือดเราเหลืออยู่แค่นี้ ไม่เข้าใจอ่ะอ๋อโอเคผมว่าผมเข้าใจแล้วเอาใหม่ จะประมาณนี้เราต้อง shoot ได้ทันนะ three 2 1 go shoot ไป เฮ้ยไปโอ้โหนี่ไงเลือดเต็มแล้ว สักที เฮ้ยทำไมเลเวล10มันโหดจังเลยล่ะ นี่เราจะแพ้กันอีกกี่ตา ก่อนจะเก่งเราก็ต้องอ่อนมาก่อนนะทุกคนนะใครจะเกิดมาแล้วเก่งเลยอันนี้ก็เก่งเกินไป หมานี่โอ้โหทำไมเขาเข้าโจมตีเราโอ้โห มันอยู่ที่จังหวะโจมตีด้วยนะ เราชูดลงไปเสร็จแล้วเราต้องพุ่งเลยมันจะได้แรงใช่ไหม มารอบนี้ไม่พลาดแน่นอน ไกลๆนิดนึง นี่ไงนี่ไงโอ้โหมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยรอดอีกเหรอเมื่อกี้เกือบชนะแล้วนะ นี่แสดงว่าเกมนี้มันจะให้บ้าฟาร์มขั้นสุดเลยนะเนี่ย ไม่หรอกมันไม่บ้าฟาร์มขั้นสุดหรอกเราอาจจะอัปเกรดเบเบดของเราได้ไม่ดีพอ โอ้ด้านนอกก็มีให้สุ่มอยู่นะ พวกนี้เราสุ่มมาน่าจะใช้ได้เลยราคาไม่แพงด้วยเราลองสุ่มกันดีกว่า มีตังค์อยู่ตั้ง 12,000เนี่ยลองสุ่มดูหน่อยจะได้ของดีๆบ้างหรือเปล่า ระดับ common นะเอาอีกเอาอีกเอาอีกอยากได้เป็นตัว top ด้านบนอ้าวนี่ไงได้แล้ว เฮ้ยอันนี้มันชั้นกลางนี่ ใช่ไหมตัว top มันน่าจะเป็นอันสีเหลืองๆป่ะ ไม่เอาไม่เอาไปอีกโถ่เอ้ยใจร้ายจัง ใช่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 นี่อันนี้เป็นชั้นกลางอันนี้ใส่ได้โอเค นี่ได้มังกรฟ้าที่สมบูรณ์แบบแล้ว ไหน ฉันขอดูเบเบของนายหน่อยนี่เป็นไงเล่าโคตรเท่ ลองใหม่ รอบนี้ต้องชนะให้ได้แล้วนะ 3 2 1 go shoot ไป เฮ้ย โอ้โห มันไม่ยอมมันไม่ยอมไม่ยอมเลยชนะแล้วเว้ย ฮ่าฮ่าในที่สุดได้ก็แพ้ฉันแล้วเพื่อน หุ้ยเรามี2 skill เลยด้วยนะเฮ้ย โอ้มันมี skill ระเบิดกับ skill อีก skill หนึ่งนี่ skill โอ้เป็น กงจักรว้าวโคตรเท่โอ้เท่ากับถ้าเราหาของมาเสิร์ฟได้เราก็จะมี skill เยอะขึ้นใช่ไหม ว้าวอย่างนี้มันแจ๋วไปเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็แค่ต้องสุ่มเพิ่มไงทุกคน เราเริ่มจากตู้ถูกๆไปก่อนนะเฮ้ยนี่เรามีแล้วอะ อยากได้ชิ้นสีเหลืองอีก2ชิ้นอะแล้วก็ชิ้นตูดเอ้ยนี่ไงได้ชิ้นตูดมาแล้ว เฮ้ยตัวนี้เสริมอยู่เสริมอยู่ โอ้ยนิดเดียวจะได้แล้วโอ้ยเริ่มได้ของซ้ำบ่อยจัง เยี่ยมได้แล้วเหลือชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายละ ไม่รู้ว่าออกยากหรือออกง่ายด้วยนะ นี่เราอยากได้ชิ้นนี้ดาโก้ท็อปเฮ้ยได้แล้วเยี่ยม ทีนี้เราก็สามารถแต่งได้ครบเลยใช่ไหม แต่ว่าไอ้อันนี้มันน่าจะโหดกว่าปะ Attack 2 Attack 2 Def 2 Stamina 2 Speed 2โอ้แต่ ตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นสาย Stamina ล้วนว้าว อันนี้ตัวเดิมของเราไม่บวกอะไรเลย แล้วของที่เราไม่เอานี่เราไปขายได้ไหมโอ้อันนี้ต้องการ150เหมือนกันนะดาโก้มินเดิลโอเค แต่ตัวที่เราได้มารู้สึกจะดีกว่านะ เฮ้ยเรามีของแร่ที่ด้วยเหรอ สงสัยจะสุ่มได้จากตู้ข้างในเมื่อกี้ใช่ แล้วก็อันนี้ยันใหม่ นี่เราสามารถใส่ได้อันนี้บวกอย่างละ2นะ ดีขึ้นดีขึ้น ทีนี้เราจะเอาของไปขายยังไงนี่ล่ะแต่ก่อนที่เราจะไปขายตอนนี้เรามี3 skill ใช่ไหม นี่นาย พวกนายอ่อนแอนายจะต้องโดนฉันจัดการเดี๋ยวนี้แหละ three two one go shoot มา นี่มา นี่ไปอีก skill หนึ่งเอาไปอีก skill หนึ่งเฮ้ยแพ้เฉย เหมือนว่าฉันจะใช้ skill ของฉันได้ไม่เก่งพอสินะ เดี๋ยวฉันลอง skill ด้านนอกก่อน อันนี้ระเบิดอันเดิม ส่วนในนี้มันเป็นกงจักรแต่ว่ามันใช้คู่กันอื่นไม่ได้อ๋อ เมื่อกี้เราไปใช้กงจักรก่อน แล้ว skill ตัว Y ล่ะ นี่โอ้โหมันเป็นกระจายกระจายโอเคเราต้องใช้ T กับ Y ก่อนแล้วเราค่อยใช้ R สุดท้าย ว่าแต่ผมขายสินค้าตรงไหนได้บ้างครับเหมือนจะมีแต่ตู้ซื้อโอ้อันนี้ก็สวยนะเนี่ย โอ้เราต้องดูเป็นตู้ที่เป็นของเราด้วยนะเราอยากได้ใส่ Attack เราก็ต้องเอาใส่ Attack นะโอ้เข้าใจแล้ว ดูเหมือนจะยังมีข้อมูลให้เราศึกษาอีกเยอะเลยนะเนี่ยว่าแต่ ผมเอาของไปขายตรงไหนได้บ้าง ก่อนจะไปขายได้เราต้องเคลียร์ใจกันก่อนนะ เลเวล10มา three two one go shoot มา นี่มา เอาอุ้ยได้อยู่เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนนี่แล้วโอ้โหไม่ได้อีกแล้วนิดเดียว เราไปเผลอกด skill ตัว R ก่อนเราต้องกดตัวอื่นก่อนลืมทุกทีเลย ตอนนี้เรามีแต้มเพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้เบเบดของเราจะหนักไปทาง defense นะโอ้นี่เราสามารถ reroll เพื่อเปลี่ยนวิญญาณได้ด้วยเหรอ ตอนนี้เรามี reroll ฟรี3ครั้งใช่ไหม ตอนนี้ที่เราใส่อยู่ก็คือตัวเดิมๆนะมันจะบวกทุกอย่างเสมอกันหมดพี่อยากได้เป็นสาย attack อะ spin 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 โอ้ยสาย common เหรอ Templar นี่เป็นสายโอ้ def ขั้นสุดเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเราสามารถ reset ได้แต่ต้องใช้ตังค์ถึง 34,000 เลย พี่ขอ spin อีก2ทีไป ได้ไรได้แมวแมวบวกอะไรอะ แมวนี่เป็นสาย speed กับ attack นะ ใช้ไปก่อนได้อยู่ โอเคเป็นสาย speed ก็เน้นเร็วนะ เราเน้นไปที่ความเร็วไหนลองสิ ไป โอ้ไม่ได้เร็วขึ้นเท่าไหร่โอ้นี่ไงโอ้มันหายตัวเลยโอ้ยอย่างนี้คู่ต่อสู้จับทางไม่ได้แน่นอน มาฉันขอใหม่ 3 2 1 go shoot skill นี้ก่อนแล้วก็นี้ เฮ้ยกดผิดไปกดเก็บเบเบด จะชนะอยู่แล้ว กดมั่วซั่วตัวเหลงดีจริงเลย3 2 1ไป go shoot มาเพื่อน เอ้ากดผิดอีกแล้ว ใครก็ได้ย้ายตัว Q ให้พี่หน่อยสิ ไปกดดึงเบเบด Q รัวๆเลยอะ มาพี่เปลี่ยนวิธีละ พี่จะใช้เมาส์คลิกเอา เราต้องการจังหวะการใช้ skill ของเราให้ดีๆนะ จริงจะช่วยเราได้เยอะมากเลยมารอบนี้ไม่แพ้แน่นอน พี่ไม่พลาดแล้วพี่ไม่พลาดแล้ว มา มาตี มาแล้วปั่น โอ้ย win ชนะแล้วเรียบร้อย ฮ่าฮ่าเราสามารถเคลียร์ใจกับพวก trainer level 10ได้แล้ว ถ้าเรา spin ไปอีกหนึ่งทีนี่ แล้วเราไปได้สายอื่นนี่มันจะมีความฮามากๆเลยนะ อุ้ยอยากได้เนี่ยมิยาโมโตะเนี่ย ปะวัดใจกันว่าเราจะได้เป็นสายอะไร สรุปได้เป็นสายแท้งจริงๆ โอเคพี่คงจะต้องเก็บแต้มทั้งหมดไปลง defense แล้วล่ะ ในเมื่อมันเป็นสปิริตสายแท้งเราก็ทำอะไรไม่ได้ จากมังกรฟ้าเราจะกลายเป็นเต่าขนองศึกทันที โอเคครับเอาไว้เท่านี้ก่อนถ้าชื่นชอบอยากให้มี part ต่อๆไปเดี๋ยวพี่มาฟาร์มให้ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดี มาแถมอีกหน่อยนึง ตอนนี้พอชนะเลเวล20ได้แล้วพอจะเริ่มเข้าใจระบบแล้ว Go shoot ไปเลยนี่เปิดโล่กันเลยมาเปิดโล่แล้วไล่เปิดโล่แล้วไล่เปิดโล่แล้วไล่ปลดปล่อยวิญญาณนี่ไปไงไปไงเราวิญญาณ skill ไปงัดไปหนึ่งทียังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนเออ เป็นไงเรา มังกรฟ้าใส่แทงนะน้องๆ แล้วก็เราสามารถ ซื้อเบเบดเพื่อประกอบใหม่ได้พอประกอบใหม่มันก็จะต้องมาสุ่ม skill spirit ใหม่ด้วย คิดว่า 500,000 น่าจะเก็บไม่ยากนะในอนาคตเพราะเวลาเราชนะ Blader แต่ละทีก็ได้เงินเยอะอยู่ ส่วนตัวที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นตัวสาย defense นะ เหลือพี่จะต้องไปหาเนี่ยอันนี้พวกนี้น่าจะเป็นเหรียญยิมหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะน่าจะเป็นเหรียญยิม แล้วก็พี่ใส่เป็นสาย defense โดยตรงเลยถึกๆเพิ่ม attack นิดนึง รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นแบบเลเวลเราอะจะต้องนำไอ้พวก unit ตามทางพวกเนี้ยหน่อยนึงนะ เราถึงจะเริ่มสู้เขาได้ ถ้าเสมอตัวกันนี้ก็คือสู้แทบไม่ได้เลย ไปของงัดก่อนทีนึง งัดก่อน งัดแล้วใส่ skill ไปหนึ่งที เปิดโล่ดิ เปิดโล่สะท้อน อุ้ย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 เขาสะท้อน เขาสะท้อน เขาสะท้อนเหรอ เฮ้ย เราตึงอยู่บอกเลย เป็นไง เล่นเป็นแล้วก็ไม่ยาก เท่ด้วย เท่ น้องๆมาดูเบเบกับพี่ได้นะครับ ไปแล้ว สวัสดีของจริง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ